ตายแล้ว ผมก็ไม่ หมดแล้วพี่หมดแล้วผมก็หมดที่จะไปแล้วพี่ พื้นที่ทั้งหมดมี 1,700 ไร่นะครับ เปิดมาแล้วก็ประมาณ 40 ปีนะครับ เจ้าของสวนชื่อคุณโต้งหรือว่าคุณกำพลตันสัจจานะครับ เป็นลูกชายของคุณแม่นงนุชตันสัจจารักษาการแทน ใช่ครับ คุณแม่เป็นคนก่อตั้งครับที่แรก ใช่ครับ 1,700 ครับ ไม่ใช่ 1,100 ใช่ครับ 1,700 ไม่ใช่ 1,100 1,700 นะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นโรงแสดงนงนุชเธียเตอร์ แสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยสี่ภาค แล้วก็แสดงโชว์ช้างแสนรู้ มีรอบเดียวรอบบ่ายโมงครึ่งครับ อาคารทางด้านซ้ายมือตรงนี้เป็นอาคารนันทานะครับ มีไว้สำหรับจัดงานเลี้ยงและงานสัมมนาต่างๆ รองรับที่นั่งได้ประมาณ 400 ที่นั่งนะครับ
คิดหลงไหม
งานพูดเลยพี่
แบบลายเด้งเหมือนผัวตามอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เหมือนผัวลายตามอ่ะดิ้งน้องนี่
ส่วนต้นไม้ทางด้านซ้ายมือเรียกว่าต้นปาล์มเขาฤาษีนะครับ ปาล์มเขาฤาษี ครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นหุบเขาโปรงต้นเล็กๆเนี่ยเป็นโปรงญี่ปุ่น ส่วนต้นใหญ่ๆอย่างนี้เรียกว่าโปรงออสเตรเลีย โปรงปอปลารอเรืองง ปอปลารอเรืององู